สวัสดีครับมาพบกับช่องอ้ายพาหาเลาะแซ่บ Channel นะครับผม ใน มื้อนี้เนาะน้ำตกค่ำมานะ ก็เลย อยากกินซอยจุ๊กันนะ นี่เลยนะครับจัดมา อืมบักแงเลยนะครับ แล้วก็ ตับนะครับ นี่ อืม ตับเด้งๆนะครับ ตอนบักไง วันนี้เลาะมาหาทีมงานนะครับ ทีมงานขาจวดนะครับ
ขูดเคียงก่อน
เบา อันนี้ เบาสไนนะ เพิ่งจะบินมาจากยุโรปใหม่ๆ
สวัสดีครับพี่น้อง
อ่า อันนี้เป็นตัวเป็นตน
ขูดเคียงก่อน
นี่ไปเมีย นี่ไปเมีย
ฮะ โอ้ยบ่มีจังไดเนาะว่าบ่มีก็ตายเท่านั้นแหล้ว เจ้าคิดว่าการตายเป็นการพักผ่อนชั่วคราวหรือ
วันนี้เราจะเมนูอย่างครับ
ขูดเคียงกัน มื้อนี้สิซอยจุตัวมื้อนี้ สิซอยจุแต่ว่า มันคือบ่สะอาดแท้เนาะเคียงก็ได้
เอาพริกเชื่อไหม
ต้องลวกลวกเลยเนี่ย
อืม หรือว่าเนื้องามป่ะ
งามอยู่งามอยู่ นี่อันนี้มันต้องลวก ช่วยบางๆจักหน่อย
เออเออ
เอาท่าดิ
เออ
มันก็จะเกินนะนะดอกเธอ
เออ
นี่ส่วนนี้เนี่ยส่วนนี้มันสิมีติดมันจังหน่อย
อืม
ลวกนี่มันสิกึดๆเลย
อืม
แต่ว่าเอาผ่านน้ำน้อยเดียว
แน่นอน
บ่ต้องลวกหลาย
แน่นอน
ลวกหลายมันสิด้านตัวเหนียว
เหนียว วัว
แล้ว เครื่องให้น้ำจิ้ม
ฮะ
เครื่องให้น้ำจิ้ม
เอาสมัครคือบ้าน ไปซื้อมาแล้วเขาจะให้น้ำน้ำจิ้มบ่แม่นบ่
บ่บ่มองหันว่าขาย
มันบ่ขาย
ตรงนั้นไม่ขาย
เอาเอางามแล้วเนาะ
คือเจ้าของมันเนาะ
เฮ้ยเฮ็ดมันคือหน้าตาเลยเนาะเฮ้ย
เออ เอาหน่อยก็บอก เห็ดมันคือหน้าตาเจ้าของแน่สิ
อืม มันคือหน้าตาแม่เนาะ
ซื้อตลาดใกล้บ้านเขานี่ล่ะ
ส่วนนี้มันก็สิพอดีเด้
เนาะมึงรู้ตับ
ตอนบอกไงเอฟเรียบ
ว้าย แล้วใจดี
ทั้งตอนใส่ซะบ่ <laughs> นี่ยำแซ่บว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำจิ้มก่อน ทำน้ำจิ้มก่อน เอากันแบบว่ามื้อนี้อยาก อยากกินซอยจุเนาะเลยพากันไปหามาจัดกันจังหน่อย
จังหวะ
บำรุงบำรุงอ่าลูกน้องในท้องจังหน่อย
ห่วยสี่สองร้อยชีวิตไปเลยเอ้ยสองพันชีวิตไปเลยอยู่เลยนี่
เออ
เออ
เออบำรุงไอ้ลูกน้องในท้องจังหน่อย
เออพ พยาธิ <laughs> พยาธิไปไปในตับตอนนี้จักหน่อย
ยังน้อยพอได้ยำ ตอนน้อยน้อยไรเขาแก่โกนไม่ได้ยำจ้อย
มันก็สิพอดีจัดจานงามๆจังหน่อยเอาสอดออกก่อน
โอเค โอ้ยหายวะ
เดี๋ยวจะตับกับเนื้อสิ
อืม
ตามที่กีบไปเลยสิ
บ่เบา
โอ้ผ่าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว
มันผ่าเทียดเทียนเด้
อ่าอะไร
เราพ่อดอก
เหรอ
พ่อโปรด
ไม่พอเหรอ
ฉายาของเขาของเขาคือในคำปม
ไม่ข้ามปม
โอ้ตับเนี่ยเอ้ยสวรรค์ใช่ปะ
เบ้าน้องบัว
เขาจีว่าเป็นปอบอีสานอีกแหละ
เบ้าน้องบัวเบ้าน้องบัวที่เมียเผลอ
โอ้ยปกติกินมันเรียนกินก็ได้
เอาบ่นั่นเลยบ่าวน้องบัวเมียเผลอครับเมียปล่อยเมียปล่อยมาหาเงิน
เนี่ยปล่อยมาเห็นกัน
แต่ทางคือว่านี่ใส่ว่าจะทำเนี่ย
โอ้จัดงามโพด
งามเป็นหน้าต่างเนาะ
โอ้ยนั่นวะมันก็จะเกินนะด็อกเตอร์
<laughs> ทำห้าห้าเนาะ
อืม
จะใส่เอ่อเพียหมูนี่นะบอก
เพี่ยดีตัวนี่ไหม
หมูอ่ะดีหมู
เพี่ยหมูอยู่อ่ะ
ตักก็จะว่าหมู มันบ่ใส่นี่หว่า
บ่ใส่เพี่ยหมูมันใส่บ่แม่นบ่
กินได้บ่เนี่ย อืม
บ่แก่ถึง
กินมันนั่นตัวตู่ปะใส่ไหม
ใส่
ใส่เหรอ
ใส่
เอาลงมาเนี่ย
ชิมดูอะไรชิม
ได้อยู่
ซิมปะ
หรือว่าสิอุ่นบ่ผ่านความร้อนจักหน่อยนะ
ห่อนใส่
ลวกลวกให้มันผ่านความร้อนจักหน่อยนะ
เอาลำบากกูอีกแล้ว
<laughs>
ลำบากแน่สิบอ่ะ
อ้าขอใช้ตอนเย็นไปนี่
บอกว่าตอนนี้หรอกมาคำใหญ่ไป ไอ้ก็รอเนาะ ไอ้ก็รอเนาะเลยใส่คำใหญ่ ซอยหอมเลย
สวัสดีพี่น้อง คำยังไง
อืม
เอาตามอีกก่อนนะ มา จวด อืม อืม
แจกผมเลย
โอ้ ครับ มา มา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 
อ้าว
ขมคัก
อื้อหือมัน
จัง
เอาหมดให้เรากินตับกันหน่อย
โอ้
อ่ะอันนี้ดีกว่า ซอยแบบ
เอาออก
แบบแบบคำนี้ นั่นจังหน่อย
เอาใส่เคียงนี่บ่สัน
อ่ะ
เอาว่างเคียงนี่บ่สัน
รสเอา เอามาตั้งนั่นแหละ
เออ
นี่
นั่นละ
เยอะ
<laughs>
โอ้ยกระเป๋า
มัน ป่าบังนี่
เฮ้ย
อ้าว
ถ้วย นี่เขาเล่นถ้วยแก้วนี่นี่เขาเล่นถ้วยแก้วเนี่ย
นี่นี่ถ้วยแก้ว เอ่อ
อืม
หลักๆแล้วเอ่อ ทีมงานผมก็คือ
น้อยน้อยกว่านี้ว่าแม่นถ้วย
หมอถ้วยถ้วยน้อยๆทุบทิมกันไปแล้ว เดี๋ยวเรานี้
เนี่ย
อันนี้ก็เอิ้นถ้วย
เดี๋ยวละเธอน้ำจิ้มนะฮะ
เอา
น้อยกว่านี้เขาเบิ่นถ้วยดิ
อืม
อื
อืม
ม
อืมลองมั้ย หวานดี
จัดไป
อืม
เอา มันมีดหรือเหล็กแปรอย่างนี้คือว่าเขา เอ้ยพี่ของแท้
มันเบ็ดอันนี้มันได้พูดนี่
อืม
อ่า
หวานหวาน
ไม่ได้รับ
หวานหวานครับสุดๆ
ปานใส่ปานใส่อัน ปานใส่น้ำตาลเนี่ยหวานแห้ง
อืมหวานหวาน อืมว้าย
อืม
ในเรื่อง ต้องไปลองพันกันนะครับตับตึบๆนี่ รูปแบบนี้เลยน้ำจิ้มเข้าก็ได้เลยน้ำจิ้มก็โอเคเลยนะ อันนี้ยังที่แบบ ลงโตกินได้กระแสมันนั่น แต่ว่ากินซุ้มมือว่าไหวหรอก
คิดว่า โอ้ย กินซุมือเขาล้างยาเลยอะ
<laughs>
ล้างใส่เลยอะ
นานกินทีครับ
อืม
กินบอกกินบอก
ได้ไหมโอเคแล้วล่ะ
แก้วแก้ว
อืม
ต้องกินสิ
อืม
เออมันหักโทษอะไรกันกินมัน
อืม
กินมันก็เจาะเองไง
มันมันมันไม่ได้เรื่องตัวได้ห้างเทีย
ว่า
อืม
เป็นจังหวะเนาะ
มันต้องคำนวณสูตรให้มันเป๊ะบ่เด้
อืมเอาไปนั่งดอก
จำบ่เป๊ะอะเติมเอา
เอาไปเฮ็ดคู่มือเนาะ
เนาะ
<laughs> ไอ้เฮ็ดคู่มือคืออยู่
แม่นอยู่
ไอ้คู่มือเนี่ย ก็สิ ได้ที่ได้จังอยู่
เปิดร้านบ่แล้วกันเฮ็ดเสีย
โอ้
พี่ ตับ รสมัน
<laughs>
มาแม่น่ะ
กระบวนมันไม่ก็จริง
เอ้ย
โอ้ ยังวะมาแม่
ผู้ใดกล้าสิยึดอันนี้
อย่าว่า
มันไม่คนกินดิคือคนกินดิ
ตับบ้านหวาน
จิ้มโคตรขมเลยดีแท้ถ้ามันมองเห็นเสียงแม่
เออเห็นหนัง
เสียง ปากว่างเนาะปากว่าง
ปากก็วาง ปากก็วาง
ไปไหนต่อได้เลยไปครับ
เอาเอา อัน
บ่กล้ากินมันได้
ไฟมันติดบ่
ย่านท้องเลย
พี่พี่คิดเอาน้ำร้อนมาลวกจักบาทได้เลยมันสิก็ดีได้นี่
คืออยู่
น้ำร้อนลวกอืม ลวกมันสะดุ้งจังหน่อยนี่
ไปไหนอื้อหือนี่ขมมันมา
จับจับใส่ เป็นไงผมจะย่างเดาไม่ว่า
ตัวไง
บ่ล่ะ
เอ้า
มันอำลำแหม
มาเชียร์หน้าอยู่
มันขมอำลำบ่ได้ขมหน้าเขียวเด้
เที่ยก็ห่อก็บีง่วเนี่ยเข้ากันน้ำๆเลย
บ่
เสียมมึงเดี๋ยวเสียมมึง
เอ้าตามผู้ขายของมาก่อนนี่จังนั้น
แล้วเสียมไป
เดี๋ยวลวกกันเดี๋ยวลวกกัน
เออ
พอดี
ห้วยเชียงคำ
กาฬสินธุ์บ่
เยี่ยมละโม
เนี่ยห่างมันพักเสียน
สารคาม
กินนั่น
ใช่แล้ว
ปวดเลย
มี
กินกินจุ่มนั่นไปเบิ่งข้าวไป
ต้องทางเนาะ
อืม
สองลาง
ต่อล่างแล้ว
กาฬสินธุ์เหรอ กาฬสินธุ์เหรอ
ละเอียด
อ๋อ
ถามทาง
ว่าอยู่
ฮะ
ก็บางมาสารคาม
ตาข้ามไม่เขื่อนอ่ะ
มันห่วยไง
อืมหัวใหญ่เออยังว่าอยู่แต่ยังว่าอยู่เป็น
คือจังไฟนะ
วันนี้มันก็ไปน้ำหูอ่อน
มันสวะเนาะ
หูงูมันหูงูมันก็เสาะไปน้ำน้ำเนาะงูป่า
เขื่อนมันมีคนเบิ่งเนาะมันกับเพราะมันหล่นมันไหลลงไป
กินน้ำกันปลาไหลนั่นไม่จ่อหูเลย
อะไรอะไรคืองูป่า
<laughs>
ฮะ
งูป่าเปล่า
งูปลาปลาไหลงูปลาไม่จ่อหูเลย
ต้องมีปูนะเนาะ
เออก็ไปน้ำหูอีปู่หรือเปล่าไม่รู้กันกันให้หน้าขาดเนาะ
คือว่าคือว่าเขาปลาไหลนะ
มันก็จะต่อถึงกันน่ะ
เอ๊ะไฟ
กันให้หน้าขาดกันให้หน้าขาดคนกับมิจะโทษแต่ว่างูงูงูป่าเพราะว่านี่เฮ็ดบ้อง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 ขึ้นมาเด้
นะ
ไอ้วัดจะเคยเห็นบ่ที่มันเฮ็ดน้ำบ้อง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 ขึ้นมา ข่อยตะกี้เนี่ยข่อยเอามือไปจกเบิ่งตลอดเลยบัดนี้พ่อเขาเลยบอกว่าอย่าไปจกมันงูมันงูงูป่าเด้อจกตะเกีย พญาของเนี่ยงูป่ากัดข่อยเนาะเอา ข่อยไปเล่นน้ำตุ๊บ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 เนี่ยแต่ไม่เห็นเนาะตัวสั้นๆเขียวๆอันไหม ซุมือคือสิบ่เห็นหรอมั้งเคยเห็นบ่
ก็สิมีเนี่ยแต่ว่า
เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่งูป่า
บ่ เอาไงว่าขอยไปบ้านเหียขอยบอกผัวฟังเด้
บ่แม่นงูป่าแบบตัวลายดำๆเด้อันนั้นงูงูงูตาเตีย
เอองูจีเตียนี่แหละตัวดี
อ่าแต่ว่าอัน
งูดังแห
งูตาเตียมัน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 บ่ค่อยมันค่อยกัด
งูดังแห
บอกกัด
อืม ข่อยอันของข่อยนี่มันงูแบบตัวสั้นๆประมาณเนี่ย
ตัวสั้นๆ
งูดังแห
อ่าเออตัว
เยี่ยม
งูดังแห
ตัวสั้นๆบ่ของข่อยบ่ได้น้ำมันสิมันมักมุดน้ำ
กินร้อยน้ำหนัก เออมันน้ำส่วนมากมันอยากติดหม้อห้อน
ๆแล้วหลายงูป่าที่แดงมากมากเลย
อืม
เห็นรสชาติแบบสองอย่างร่วมกัน ตั้งตับนะครับ
โอ้ทำไงแต่ว่า
ตับ แบบนึง
รอใส่บัตร
ไอ้ที่อยู่พันตับตัวนี้
นี่เลย
ของเถี่ย
ไม่ต้องพันนะครับมีทั้งสี่เลยนี่
ต้นหอมได้ไหมล่ะ
ครับมา
เออต้นหอม
ตามสูตรมา
แย่ข้าวแย่ข้าว
พักถือมาหน่อยพ่น
ตามสูตรเนาะ
อ่ะ
พักถือมาหน่อยพ่น
นี่ในเราคนซื้อเขาเลยต้องมาพริกพร้อมเนอะ
อืม
ไอ้แอว
เออหน้าบ้านเราพริกก้อนพร้อมหน้าบ้านเราเลยหน้าผู้สาวบ้านเราเลย
บอกพริกมวยมานำด้วย
เออ เออจะเป็นไง
โอ้แต่สำนีก็เพี้ยนแล้วนี่
ครับครับ
ครับ
เป็นยังที่
ผมทำเรื่องนี้
หายากไปบ่นะ
อืม
นี่ไหน
โอ้ยหายหายากแล้ว
ไอ้แนวว่าบ่
ผมไม่